สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่องพั้นช์ พาแดกค่ะวันนี้นะคะพันก็จะพาทุกคนนะมากินไส้ย่างกันแต่ตอนนี้พันก็คืออยู่ที่แม่น้ำป่าสักนะคืออยู่หลังบ้านตาของพันเองก็คือนี่ทุกคนดูมียอเนี่ยยอของตาพันเองแหละ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมากินไส้ย่างกันมันจะอร่อยแค่ไหนลองไปดูกันเลย ทุกคนคะวันนี้พันก็ทำไส้ย่างนะคะแล้วก็มากินที่แม่น้ำกันนะแต่ทีนี้มันจะท้อนแสงพันก็เลยต้องมา ด้านหลังเป็นกอไผ่มากินตรงกอไผ่กัน อ่ะทุกคนเรามากินไส้ย่างกันนะคะ นี่ ทุกคนดูไส้ย่าง อืม จิ้มจิ้ม อืม อืม สิ่งที่เราขาดไปได้นะคะทุกคนข้าวเหนียวค่ะ เรามีข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ อืม มากินไส้ย่างกับข้าวเหนียว อืม อืม กินกับผักกันทุกคน อืม
เคอร์ฟิว ลพบุรีเคอร์ฟิวแล้ว เย็นนี้ประกาศ
อืม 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 อร่อยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะทิ้งสูตรหมักไส้หมักย่างให้อะไรนะ อืม ผักผัก กินกับผักยิ่งอร่อย อืม อืมจิ้มไหล อืม
อากาศเย็นๆ ที่หลังบ้านเรา
เตชินกินไหม มาดู
หนูหนูดูโคอยู่
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ได้ชิน
ชื่อเตชินนะครับมามากินเลยข้าวเหนียวไหม จกข้าวเหนียวเลย
อากาศ ยามเย็น
อืม
ริมแม่น้ำหลังบ้านเรา
เกือบหก นั่งกันดีนั่งอย่างนี้เนี่ยเอาไหน
นี้
นี่ เฮ้ย
เผ็ดไหม เผ็ดเยอะ
น้ำจิ้มมาเผ็ด
ฮะ
น้ำจิ้มมาเผ็ด
มันจิ้มมาเหรอ
ใช่เคี้ยวไหวเปล่า เคี้ยวเบาๆนะ มันเหนียวนะไส้อ่ะ อืม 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 เอาไหมเอาข้าวเหนียวไหม มันเสียงเตชินกิน ฟังเสียง อืมคนใส่ เมี่ยงคำเมี่ยงคำ นี่ ว้าว ขาตรงนู้น
แล้วมันจะหอบ
โอ้ยเบาๆดีๆ
กิน
อืม
กินน้ำ ไปหาวังหน่อย
อืม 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 ทุกคนดูดูดีๆนะ ทำดีๆ อืม ดู อร่อยมาก อืมอืม อืม
เรียนของขึ้นไง สั่งของก็ไม่จ่ายตังค์
อร่อยมากทุกคน แนะนำเป็นไส้ย่างเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งสูตรไว้ให้ว่าการหมักไส้หมักย่างหมักไส้ยังไงเดี๋ยวจะทิ้งสูตรไว้ให้ อืม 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 อร่อยอ่ะ น่ากินป่ะ อืม อืม
ได้อะไรมามั่ง
อืม
เอามานึ่งไง
ทุกคนคะพันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ แต่ถ้าวันหน้า ทุกคนอยากพันทำอะไรคือคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะมันก็ ขอให้ทุกคนฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องพันด้วยนะคะ ก็ พันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดติดตามให้ถึงหนึ่งแสนซับ